สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเพ็ญสุภารวีเลิศ อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั่วโลกก็เผชิญกับภาวะการระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และหากคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่เคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้รับการรักษาจนหายดี แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามีอาการบางอย่างที่เคยมีอยู่ในระหว่างที่ติดเชื้อ มีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าคุณกำลังเผชิญกับภาวะลองโควิด ลักษณะที่สำคัญของภาวะลองโควิดก็คือผู้ป่วยจะมีอาการผิดปกติยาวนานเกินกว่า สี่ สัปดาห์ ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยการติดเชื้อไวรัสโดยทั่วไป อาการจะหายไปในระยะเวลาไม่นานหลังจากที่มีการติดเชื้อ ปัจจุบันมีรายงานทางการแพทย์หลายฉบับเลยค่ะ ที่พูดถึงเรื่องของลองโควิดนะคะ โดยผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วยังมีอาการผิดปกติหลงเหลืออยู่เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะพบว่ามีอาการอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ขาดสมาธิ ผมร่วง และยังมีอาการเหนื่อยง่าย เหนื่อยหอบ หรือหายใจไม่ปกติ หรือมักจะบ่นว่าหายใจติดขัด สำหรับสาเหตุของภาวะลองโควิดในปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถสรุปได้ชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีสมมติฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่มีเศษซากของตัวไวรัสที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อการติดเชื้ออีกแล้ว แต่กลับยังกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันอยู่ ทำให้เกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆได้ทั่วร่างกาย จากสถิติเนี่ยเราจะพบว่าไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนที่เคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วจะเกิดภาวะลองโควิดนะคะ ความชุกของอาการผิดปกติต่างๆที่มีรายงานเนี่ยพบว่าอยู่ที่ประมาณร้อยละ สิบสี่ ถึงร้อยละ หกสิบสี่ ซึ่งจากการสังเกตในหลายๆการศึกษาเนี่ยพบว่าปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะลองโควิดเนี่ยได้แก่ผู้ป่วยที่เป็นเพศหญิง ผู้ป่วยสูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วน มีโรคประจำตัว หรือว่าในหนึ่งสัปดาห์แรกของการติดเชื้อมีอาการมาก หรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าเข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ค่ะว่าการป้องกันภาวะลองโควิดที่ดีที่สุดก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หมอขอแนะนำให้ไปรับวัคซีนนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยจากการศึกษาแล้วก็ข้อมูลที่มีก็คือผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยจะมีอัตราการเสียชีวิต แล้วก็อัตราการเจ็บป่วยรุนแรงจากภาวะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า น้อยมาก สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็สงสัยว่าตัวเองจะมีอาการลองโควิดนะคะ อยากจะให้มาตรวจรักษาพบแพทย์ก่อน เพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุที่อาจจะเป็นจากโรคอื่นๆได้ ก่อนที่จะสรุปว่าเป็นจากภาวะลองโควิดค่ะ และสิ่งที่สำคัญนอกจากการดูแลรักษาสุขภาพอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ ผู้ป่วยก็ควรจะคลายความเครียดจากภาวะวิกฤตอันเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตทางด้านสาธารณสุข และที่สำคัญก็คือตรวจสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ พบแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะเป็นการประเมินสภาวะทางด้านสุขภาพของตนเองโดยทั่วไปด้วยค่ะ